ทศชาติชาดก <laughs> เอวอย่างอู้ภาษาไทยบ่ชัดเจนเลย บ่แข็งแรง เจ็บแอวขนาด ก็เรื่องของพระพุทธเจ้า 10 ชาตินะเจ้า ทศชาติชาดกเพลงนี้นะเจ้า พระพุทธเจ้า 10 ชาติ เป๋นห้วงวนเวียนทั้งหมดนะเจ้า ของพระพุทธองค์ท่านทรงเวียนว่าย ถือเกิดตายดับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเจ้า เผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ในแต่ละชาตินะเจ้า ชาติของ พระพุทธเจ้าเตมีนะเจ้า เตมีชาดก แกล้งทำเป๋นใบ้นะเจ้า แกล้งทำเป๋นใบ้ บ่ได้ยินเสียง เพราะกั๋วตี้จะได้ขึ้นครองราชย์ เพราะว่าจะต้องไปเป๋นกษัตริย์ตี้มีอำนาจลงโทษหื้อคนเกิดคนต๋ายได้นะเจ้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยแกล้งเป๋นใบ้ ชาติต่อมาก็เป๋นชาติของมหาชนกชาดกนะเจ้า เป๋นก๋านบำเพ็ญวิริยะบารมีในเรื่องความพากเพียร พระมหาชนกราชกุมารนะเจ้า เดินทางทางเรือ เรือแตก คนตึงหมดในเรือจ๋มน้ำต๋าย เป๋นเหยื่อของสัตว์ทะเลทั้งหมดนะเจ้า แต่ว่าพระองค์บ่ทรงละความวิริยะอุตสาหะ ว่ายทิศทางไปยังเมืองตี้ตั๋วเองจะไป ในที่สุดก็รอดชีวิตที่กรุงมิถิลานะเจ้า ได้เป๋นมหากษัตริย์ แล้วในชาติของต่อมาคือสุวรรณสามชาดก แสดงถึงก๋านบำเพ็ญเมตตาบารมี เลี้ยงบิดามารดาตี้เสียต๋า แล้วก็ เผอิญไปถูกพิษศรของกษัตริย์นะเจ้า ในขณะที่ก่ำลังเลี้ยงบิดามารดา แล้วกษัตริย์นั้นบ่ฮู้ว่าต๋อนยิงพิษไปโดนคนตี้เลี้ยงบิดามารดา ก็เลยเอาไปฮักษานะเจ้า ฮักษาและดูแล ชาติของสุวรรณสามชาดกนี่เป๋นชาติของบุตรกตัญญูตานะเจ้า บ่ใจ้บุตรชวนป่วยปีแปกกอนะเจ้า ตรงนี้ เปิ้นกตัญญูตาที่เลี้ยงบิดามารดา แม้ว่าจะโดนพิษศรจากกษัตริย์ที่ยิงเพื่อที่จะล่าสัตว์นะเจ้า แต่ว่าจากการที่อธิษฐานบารมีว่าต้องดูแลบิดามารดา ทำหื้อพิษศรนั้นออกได้ง่ายนะเจ้า ก็ปฏิบัติธรรม ทำหื้อกษัตริย์เมืองตี้เปิ้นใจ๊ธนูยิงนั่นนะเจ้า ดูแลจาวบ้านทั้งหมด โดยปฏิบัติธรรมกั๋นทั้งเมืองเลยนะเจ้า ตรงนี้ และในชาติต่อมาคือเนมิราชชาดก เนมิราชชาดกนี่บำเพ็ญคุณความดีเป๋นที่รักของมหาชน และในที่สุดเมื่อทรงพระชราก็มอบราชสมบัติหื้อแก่บุตร แล้วก็ออกบวช วันนี้น้าสาวมานอนตวยนะเจ้า น้าสาวก็เลยถามว่า วันนี้ทำไมลุกเช้า ทนายปอบ่ได้บอกน้าสาวว่า เช้าวันนี้มีจัดรายการวิทยุตี 5 นะเจ้า ตี 5 ถึง 6 โมง ในสาระของกฎหมาย เพลงตี้เปิดต้นรายการเป๋นเพลงทศชาติ 10 ชาตินะเจ้า ทศชาดก เอ๊ะ เช้านี้ทำไมอะ พูดผิดพูดถูก ต้องขอสุมาอภัยตวยนะเจ้า ก็คือเป๋นเรื่องของชาติ ทั้ง 10 ชาตินะเจ้า พระพุทธเจ้าทั้ง 10 ชาตินะเจ้า ก็คือ ตะกี้ก็อู้ตึกเถิงมโหชาดกนะเจ้า มโหชาดก เดี๋ยวเฮาก้อยมาอู้ต่อกั๋นเถิงชาติแหมชาตินึ่งนะเจ้า เฮามาฟังเพลง